ค่ะแล้วการให้อาหารนี้ล่ะคะการให้อาหาร
ให้หญ้าครับ
ให้หญ้า
หญ้ากับ หญ้าในร่องสวนเลยครับ
ค่ะ
กับไอ้มันหมักยีสต์ครับหมักไว้
อ๋อหมักยีสต์แล้วนะคะ
5 ตันครับ
อ๋อค่ะค่ะอาหารเสริม
ให้อาหารเสริม ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีกระถินเนาะ
ครับกระถินกับต้นกล้วยต้นไรสับนะครับ
ค่ะอาหารสมบูรณ์
ครับต้นกล้วยในสวนเยอะอยู่ครับ
ค่ะ นี่นะคะแล้วพี่หมักเอง
ครับ
มีสูตรไหมคะสูตรมันหมักยีสต์
สูตร ในยูทูบ
สวัสดีค่ะ วันนี้ชีลองฟาร์มมาส่งแพะที่ศรีสะเกษนะคะ อันนี้โรงเรียนพี่เขานะคะโรงเรือน เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูโรงเรือนนะคะ นี่จะเป็นทางขึ้นนะคะตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยนะคะ เป็นฟางเราขนแพะเข้ามาส่ง อันนี้จะมีประตูกั้นนะคะประตูกั้น เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของฟาร์มกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยค่ะ
ผมสุธรรมรัตน์อรุโรจน์ฟาร์มนะครับ
ฟาร์ม อรุโรจน์ฟาร์มนะคะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับเพราะว่าเพิ่งหัดเลี้ยงครับ
แล้วโรงเรือนนี้พี่ใช้งบประมาณเท่าไหร่คะเนี่ยโรงเรือน
150,000
150,000นะคะใช้โครงเหล็กนะคะตอนนี้
ครับ ครับ
โครงเหล็ก เดี๋ยวเรามาดูโรงเรือนกันนะคะ มีห้องคลอดนะคะมีห้องคลอด ห้องคลอดทั้งหมดกี่ห้องเนี่ยคะพี่
4 ห้องครับ
4 ห้องนะคะห้องคลอดนี่นะคะเตรียมไว้เกลือแร่มีตลอดเลยนะคะเยอะมาก นี่นะคะ อันนี้จะเป็นรางอาหารนะคะเวลาให้หญ้าสับให้อาหารเสริมนะคะ ตอนนี้วันนี้น้องๆแพะเราเพิ่งจะมานะคะอาจจะมอมแมมหน่อยนะคะ นี่นะคะโรงเรือนสวยมากๆเลยนะคะงบประมาณ150,000นะคะ ใช้เหล็กทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะพี่แล้วยังไงคะทำไมถึงคิดมาเลี้ยงแพะคะเนี่ย
เมื่อก่อนก็ทำงานที่บริษัทครับที่ กรุงเทพครับทีนี้ก็
อืม
ออกไปอยู่กับลูก
อ่า
มาดูแลลูกได้ก็เลยอยาก ทำอาชีพเสริมครับ
อืมค่ะ
ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
อืม
ก็ครั้งแรกเลยครับนี่ยังไม่เคยเลี้ยง
ค่ะค่ะ
แต่วัวควายเคยเลี้ยงอยู่ครับ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าแพะเพิ่งเลี้ยงครั้งแรก
อืม การตลาดดีอยู่นะคะแพะตอนนี้
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับเรื่องโรคเรื่องยาเรื่องอะไรก็ย
ค่ะ อืมั
งไม่รู้เลย
ค่ะค่ะเราศึกษาค่ะศึกษาในเน็ตเนาะสมัยนี้
ครับ ครับ ครับ
ค่ะแล้วการให้อาหารนี้ล่ะคะการให้อาหาร
ให้หญ้าครับ
ให้หญ้า
หญ้ากับ หญ้าในร่องสวนเลยครับกับไอ้มันหมักยีสต์ครับหมักไว้
ค่ะ อ๋อหมักยีสต์แล้วนะคะ
5 ตันครับ
อ๋อค่ะค่ะอาหารเสริม
ให้อาหารเสริม ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีกระถินเนาะ
ครับกระถินกับต้นกล้วยต้นไรสับนะครับ
ค่ะอาหารสมบูรณ์
ครับต้นกล้วยในสวนเยอะอยู่ครับ
ค่ะ นะคะแล้วพี่หมักเอง
ครับ
มีสูตรไหมคะสูตรมันหมักยีสต์
สูตร ใน YouTube ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ผม ไม่ใส่ยูเรียนะครับผมไม่ใส่ยูเรีย
โอ้ค่ะค่ะ
เพราะว่ามันเป็นแม่พันธุ์มันกลัวมันนั่นไง
อืมค่ะค่ะค่ะ
แต่ไม่ใส่ยูเรียแต่ยังอื่นใส่หมดกากน้ำตาลพวกยีสต์พวกอะไรใส่
อืมอ๋อไม่เอายูเรียค่ะค่ะ
เกลือใส่หมด
จ้ะ
มันออกไม่ได้
โอเคค่ะป้าเดี๋ยวเราอันนี้
อันนี้สนมากครับ
นี่นะคะลูกสาวสองคนน่ารักมากเลยนะคะ
สนมาก
ยังกับลูกแฝดเลยนะคะเนี่ยตัวเท่ากันเลย
ตัวมันได้เท่ากันนะอ้วนเท่านี้
อ๋อ ไม่เหงานะคะเจ้าของฟาร์ม นี่นะคะ แล้วก็มีนะคะนี่นะคะเจ้าของตัวน้อยๆนะคะตัวปวด <laughs> สองตัวนะคะเจ้าของฟาร์มโอ้สองตัวพนะสองคน <laughs> กำลังเล่นกับแพะนะคะ มาลูกมาค่ะมากินตอนนี้กำลังตื่นๆนะคะกำลังตื่นๆเกลือแร่มีทุกอย่างเลยนะคะ
ไหนจับดูไหม
มาลูกมาลูกมากิน นี่นะคะเจ้าของฟาร์มกำลังให้อาหารแพะนะคะเนี่ย <laughs> ตัวเล็กของเรานะคะ
ไม่ได้
ให้มันกินลูกให้มันกิน
มันจะไปให้อาหารแพะ
เอามาให้อาหารแพะเลยค่ะ นี่นะคะตัวป่วนนะคะเจ้าของฟาร์มตัวน้อยนะคะกำลังให้อาหารแพะนะคะ ตอนนี้แพะของเราก็จะตื่นๆหน่อยนะคะ
ดึงมา วิ จะไปรวมกับผัก
นี่นะคะโรงเรือนใช้ไม้นะคะอย่างดีเลยนะคะเนี่ย
ตัวเล็ก
อันนี้ก็ขี้เยี่ยวร่วงข้างล่าง อันนี้ก็จะเป็นรางให้อาหารนะคะ
เฮ้ยนั่นนี่ตัวเล็ก
นี่นะคะ
มัน เล่นไม่ได้
จะเป็น ทุเรียนนะคะจะเป็นสวนทุเรียนนะคะที่เรามานี่เป็นสวนทุเรียนนะคะ ทางขึ้นทางลงนะคะ อันนี้ ทางเจ้าของฟาร์มเตรียมมาแล้วนะคะเครื่องสับ มีทุกอย่างเลยตอนนี้น้องๆแพะกำลังหิวนะคะนี่ข้างล่างก็จะมีที่ ใส่หญ้านะคะทำไว้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะเป็นตาข่ายทำสามเหลี่ยมนะคะ จะกินได้หมดเลยนะคะใส่หญ้าใส่ฟางใส่หญ้าแห้งแพงโกล่านะคะ นี่นะคะ นี่ก็ทำรางอาหารไว้อีกนะคะ เตรียมไว้หมดแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นสวนทุเรียนนะคะสวนทุเรียน ปีนี้เจ้าของฟาร์มบอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มันเป็นเพี้ยนะคะเหลืองๆอะค่ะ ตอนนี้ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ รั้วนะคะรั้วที่ข้างล่างนี้ยังไม่เสร็จนะคะแต่ว่าวันนี้น่าจะเสร็จนะคะ นี่นะคะจะแล้วพี่เขาก็จะปล่อยลงแปลงทุเรียนเลยนะคะให้กินหญ้าให้เล็มหญ้า แต่วันนี้เราจะให้น้องๆแพะรู้จักคอกก่อนนะคะ มาอยู่ที่ใหม่ยังจะแปลกๆที่อยู่นะคะ อันนี้จะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ มีสองอันนะคะที่ให้อาหาร ตอนนี้แพะก็ได้คลอดลูกหนึ่งตัวนะคะแม่ซาแนนเป็นตัวเมียนะคะ แล้วก็จะมีแม่ท้องแก่อีกแม่หนึ่ง มีเด็กๆช่วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูมันหมักยีสต์กันนะคะพี่เขาทำไว้แล้วนะคะ นี่นะคะมันหมักยีสต์นะคะพี่เขาทำไว้แล้ว5 ตันนะคะสูตรการทำมันหมักยีสต์ก็ดูใน YouTube นะคะพี่เขาบอกแต่พี่เขาจะไม่ใส่ยูเรียนะคะ ไม่ใส่ยูเรียนะคะบอกว่าเป็นแม่พันธุ์แกเลยไม่ใส่นะคะ แต่ใส่ได้นะคะใส่เสริมมันจะเป็นโปรตีนเพิ่มโปรตีนนะคะ นี่นะคะโรงเรือนสวยมากเลยนะคะ เมื่อก่อนทำงานบริษัทนะคะแล้วก็ออกงานมาอยู่กับลูกนะคะ ทำสวนทุเรียนก่อนนะคะ ให้พ่อลุงดูแลให้นะคะนี่นะคะเรียบร้อยเลยนะคะ
เสนอหลายโพดเสนออีหยังอัน
แปลงทุเรียนนะคะ มีสวนกล้วยนะคะ
อีหยังเนี่ยเพิ่นเอาไปดอกมิดจริงๆเลยว่ามี
มันเป็นน้ำพุน้ำครับเป็นน้ำพุน้ำ หากว่าน้ำตีขิงนี่แป๊บเดียว เพราะว่า เขามัก
บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะโล่งมากเลย แล้วก็จะมีการเจาะบ่อบาดาลด้วยนะคะใช้น้ำบาดาล สุดยอดเลยนะคะเตรียมไว้หมดแล้วนะคะ บ้านก็อยู่ที่นี่เลยนะคะได้ดูแลน้องๆแพะได้ทั่วถึงนะคะ แต่ตอนนี้เจ้าของผู้หญิงไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ช่วยกันหลายๆแรงนะคะ แล้วก็บ่เหงาแล้วนะเนาะ กำลังเว้า
เปียกปากแม่
<laughs>
แช่น้ำเย็นแล้ว ปากเปียกปากแม่